รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
TUF ผู้นำและเชี่ยวชาญด้านอาหารทะเลที่มีแบรนด์ชั้นนำระดับโลก
สนับสนุนโดย โตโยต้า ไฮลักซ์ รีโว่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวกันที่เชียงใหม่ค่ะ ซึ่งเชียงใหม่นั้นนะคะ คุณผู้ชมก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติอยู่ค่ะ และวันนี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาติที่นี่กันใน 2 อุทยานแห่งชาติเลยค่ะ ทั้งอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยและอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่นี่เลยค่ะ น้ำตกมณฑาธารและเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะ ที่นี่จะมีเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่สวยงามแค่ไหน และมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ เดี๋ยวตามกุ๊ดมาเลยนะคะ คุณผู้ชมคะตลอดเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ แล้วก็เส้นทางที่จะไปยังน้ำตกมณฑาธารนั้นนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่ามีต้นไม้ต้นใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้นะคะ อยู่เยอะมากเลยนะคะ ถ้าให้คำนวณดูเนี่ยคุณว่าน่าจะมีอายุเป็นร้อยๆปีเลยล่ะค่ะ ซึ่งน่าชื่นชมแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะคะ แต่ว่าคุณผู้ชมคะต้นไม้ใหญ่ ๆ แบบนี้เนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีคนลักลอบตัดอยู่ทั่วประเทศไทยของเราเลยค่ะ ซึ่งคุณว่าเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมากเลยนะคะ ทางที่ดีเนี่ยเราควรจะอนุรักษ์ต้นไม้แบบนี้ไว้ ให้ชั่วลูกชั่วหลานแล้วนะคะ เอาไว้ให้เป็นปอดให้กรุงเทพให้ประเทศไทยแล้วก็ให้โลกของเรานั้น มีอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ต่อไปค่ะ ถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมน้ำตกชั้นที่1นะคะของน้ำตกมณฑาธารค่ะ ซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วนะคะ ที่นี่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติที่มีน้ำตก มีความสวยงามของธรรมชาติ และก็อยู่ใกล้เมืองเชียงใหม่มากๆเลยล่ะค่ะ เดินทางมาแค่แป๊บเดียวนะคะ เราก็จะมาถึงอุทยานตรงนี้แล้วค่ะ และจากที่ทำการอุทยานเดินเข้ามาอีก100 เมตรเท่านั้นก็มาถึงตรงนี้แล้วล่ะค่ะ โอเคค่ะ คุณผู้ชมพักกันหายเหนื่อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่ชั้นที่ 2 กันเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะชั้นที่ 2 ของน้ำตกมณฑาธารนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ คุณผู้ชมน้ำตกมณฑาธารนั้นมีทั้งหมด 9 ชั้นด้วยกันเลยค่ะ แล้วก็มีความสูงนะคะ 300 กว่าเมตรเลย และสายน้ำนั้นนะคะ ก็ไหลลงมาค่ะ กัดเซาะตามหน้าผาตามหินจนมาเป็นแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าเขาเปิดให้เราเข้าชมนะคะ ในเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยเพียงแค่ 2 ชั้นเท่านั้นค่ะ เพราะว่าชั้นที่เหลือเนี่ยเดินทางค่อนข้างยากแล้วก็อันตรายค่ะ แต่กูดว่านะคะแค่ 2 ชั้นนะคะ ก็ทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากๆแล้วล่ะค่ะ อย่างถ้าเรามองไปรอบๆน้ำตกมณฑาธารชั้นที่ 2 แล้วนะคะ นอกจากเราจะเห็นสายน้ำที่ตกกระทบลงมาที่หินแล้วนะคะ เราก็จะเห็นได้ว่าที่นี่ค่ะจะมีต้นไม้อยู่หลายชนิดมากเลยค่ะ โดยเฉพาะบริเวณริมสองฝั่งของแอ่งน้ำนะคะ ก็จะมีต้นเฟิร์นต้นมอสขึ้นอยู่ค่ะ เพราะว่าต้นไม้นี้นะคะ สามารถจะทนแรงกัดเซาะแล้วก็แรงไหลของน้ำได้ค่ะ แล้วก็ยังชอบความชุ่มชื่นบริเวณน้ำตกด้วยล่ะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ คุณผู้ชมที่มาของชื่อน้ำตกมณฑาธารอยู่ด้านหลังกูดนี่เองค่ะ นี่เลยค่ะ ต้นมณฑานะคะ ซึ่งเป็นต้นไม้ที่มีเอกลักษณ์มากเลยค่ะ นอกจากจะมีใบสีเขียวแบบนี้แล้วนะคะ กูดทราบมานะคะ ว่าต้นนี้มีความพิเศษมากๆ ถ้าต้นมณฑาขึ้นบริเวณริมน้ำแบบนี้ ดอกของเขาจะมีสีขาวค่ะ แต่ว่าถ้าไปขึ้นบริเวณอื่น ดอกของเขาก็จะมีสีชมพูหรือว่าสีแดงอ่อนๆนั่นเองค่ะ และก็ยังเป็นดอกไม้ที่มีความหอมมากๆด้วยนะคะ และที่น้ำตกมณฑาธารชั้น 2 นี้นะคะ นอกจากเราจะได้เห็นความสวยงามความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติแล้วนะคะ ที่นี่ค่ะก็ยังเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจที่เราสามารถลงไปเล่นในน้ำตกได้ด้วยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ น้ำอาจจะน้อยไปนิดนึงค่ะ น้ำจะมากในช่วงเข้าพรรษาค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเล่นน้ำตกไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะคะ คุณผู้ชมอยากจะเตือนไว้สักนิดนึงค่ะ ว่าปรึกษาเจ้าหน้าที่เขาก่อนเลยนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ยอาจจะมีเรื่องของน้ำป่าที่ไหลหลากลงมา และก่อให้เกิดอันตรายได้นั่นเองค่ะ ตอนนี้ไปต่อกันที่เส้นทางศึกษาธรรมชาติกันเลยค่ะ พอเดินขึ้นตามเส้นทางศึกษาธรรมชาติมาได้สักพักใหญ่นะคะ คุณผู้ชมเราก็จะมาถึงตรงจุดนี้ค่ะ ที่นี่ก็คือจุดสูงสุดของเส้นทางศึกษาธรรมชาตินั่นเองค่ะ และก็ยังเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรามองไปนะคะ ตรงด้านนู้นค่ะ เราจะเห็นตัวเมืองเชียงใหม่นะคะ อยู่ไกลๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีต้นไม้อยู่หลากหลายชนิดเลยนะคะ มีความสวยงามแล้วก็มีความร่มรื่นมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ กู๊ดพักจนหายเหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปที่อีกหนึ่งที่เลยนะคะ นั่นก็คืออุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั่นเองค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตลอด 2 ชั่วโมงที่กูนะคะได้มีโอกาสเดินสำรวจเส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานบนอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั้นต้องบอกว่าทำให้มีความสุขมากๆเลยล่ะค่ะได้เห็นความสวยงามได้เห็นธรรมชาติที่มีความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้าที่แปลกหูแปลกตานะคะต้นเฟิร์นไลเคนหรือว่าสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ค่ะธรรมชาติให้ความสุขกับเราแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่เราทำได้และควรทำก็คือการคืนความสุขกลับสู่ธรรมชาติด้วยการไม่ตัดไม้ทำลายป่าและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้คงอยู่ต่อไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนั่นเองค่ะ